สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์เริ่มแรกของซีรีส์ใหม่
ใช่ค่ะ
ที่มีชื่อว่า Focus The Great ค่ะ
ค่ะ ซีรีส์นี้นะคะเราจะไปเจาะลึกข้อมูลในทุกแง่มุมเลยค่ะพี่
ค่ะ
สำหรับ สี่ ประเทศเด่นๆเลยที่นักเรียนนักศึกษาไทยนะคะนิยมไปศึกษาต่อ ก็จะมีประเทศจีนค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สหราชอาณาจักร แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ
อือฮึ
เราจะไปดูกันว่าที่น้องๆเขาไปเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรกันบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์แรกนี่จะไปที่ไหนก่อนคะพี่
ค่ะก็ ก็สัปดาห์แรกเรามาเริ่มต้นประเทศแรก
ค่ะ
ในซีรีส์นี้จะแบ่งเป็นประเทศละสี่สัปดาห์นะคะ
ค่ะ
สำหรับประเทศแรกที่เราจะไปเจาะลึกข้อมูลกันจะเป็นประเทศจีน
ค่ะ
แล้วก็ในสัปดาห์แรกเราก็จะไปคุยกันในเรื่องของข้อมูลคร่าวๆ เกี่ยวกับเรื่องของประเทศแล้วก็เรื่องของระบบการศึกษาก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะขอแนะนำคุณพัสมนวสุนทรารัตน์นะคะเป็นหรือว่าพี่เจค่ะเป็นเจ้าหน้าที่แนะแนวศึกษาต่อประเทศจีนที่ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อ ProInterEd นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาคุยกันคร่าวๆเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของประเทศจีนก่อนนะคะเอาเป็นคำถามแรกเลยแล้วกันว่าทำไมน้องๆนักศึกษาไทยเนี่ยเขานิยมไปเรียนต่อที่ประเทศจีนกันเยอะขึ้น
ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยกำลังพัฒนาไปอย่างมากแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยมีประชากรมากที่สุดในโลกมากกว่าพันสามร้อย
ค่ะ อือหือ
ล้านคนเลย
ใช่
ทำให้ภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้อันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงว่าจากศักยภาพของประเทศจีนที่ผ่านๆมาอย่างเช่นในเรื่องของกีฬาโอลิมปิกในปี
ค่ะ
สองพันแปด หรือว่างาน World Expo ในปี
อืม
สองพันสิบ
อือหือ
ทำให้เราเห็นได้ว่าประเทศจีนเนี่ยมีความก้าวหน้ามีศักยภาพที่ก้าวล้ำไปไกลมากในตอนนี้ผู้ปกครองหลายๆคนจึงสนับสนุนและก็ให้ความสนใจมากขึ้นในการส่งลูกๆหลานๆไปเรียนเพื่อพัฒนาภาษาจีนยิ่งตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่สมาคมอาเซียนที่เป็นอาเซียนบวกสาม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีประเทศจีนเกาหลีและญี่ปุ่นเข้ามาอยู่ด้วย
อืม
ค่ะ
ทำให้ภาษาจีนมีความสำคัญอย่างมาก
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องคนอยากไปเรียนต่อประเทศจีนอ่ะคนอยากไปแล้วแต่เวลาภาพของคำว่าไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยน้องๆคนไทยหรือผู้ปกครองภาพแรกที่เขาคิดคือว่าไปเรียนต่อต่างประเทศค่าใช้จ่ายจะเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
จะแพงเพราะฉะนั้นถ้าเทียบของประเทศจีนเนี่ยค่ะคุณเจลองให้ข้อมูลคร่าวๆพอให้เห็นภาพนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายในการไปเรียนต่อเป็นยังไง
ค่ะในส่วนของค่าใช้จ่ายแต่ละหลักสูตรอะนะคะอันนี้คร่าวๆก็คือจะอยู่ในราคาที่ผู้ปกครองสามารถ
ค่ะ
ส่งลูกหลานส่งหลานไปเรียนได้ก็คือจะไม่ต่างใช่จะไม่ต่างจากประเทศเราสักเท่าไหร่นะคะหลักสูตรอย่างหลักสูตรภาษาจีนที่เป็นที่นิยมระยะสั้นๆหนึ่งเดือนเนี่ยจะตกประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อืมพอรับได้ อืม อ่าฮะ ค่ะ อือฮึค่าเล่าเรียนอย่างเดียว
ต่อเดือนอันนี้ค่าเรียนอย่างเดียวใช่ค่ะถ้าหลักสูตรปริญญาตรีหรือปริญญาโทก็อยู่ราวๆหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทถึงสองแสนบาทต่อปี
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะอันนี้เป็นในส่วนของค่าเล่าเรียน
ต่อปี
ต่อปีอืม
ต่อปีนะคะต่อปี
อือฮึ
อ่าอันนั้นถ้าคุณเจพูดถึงค่าเล่าเรียนไปละ
ค่าเล่าเรียน
แล้วถ้าเกิดว่ารวมค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าที่อยู่อาศัยคือ
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยในหลักสูตรหนึ่งตกเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเป็นอย่างเช่นหลักสูตรภาษาจีนที่แรกที่บอกไปนะคะค่าเรียนเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ ค่ะ ค่าเล่าเรียนหนึ่งหมื่นห้า
รวมค่ากินค่าอยู่ค่าหอพักต่างๆ
ค่ะ
ปีหนึ่งจะอยู่ที่ราวๆเก้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
หนึ่งปี
ต่อปีนะคะอันนี้
อ่าฮะ
นี่คือค่ากินอยู่ใช่ไหมคะ
คือรวม ค่ากินอยู่ค่ะและรวมค่าเรียนด้วยอันนี้คือรวมแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะต่อหนึ่งปีใช้ประมาณนี้นะคะเป็นหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
รวมค่าเล่าเรียนและค่ากินค่าอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสองแสนห้าหมื่นบาทถึงสามแสนบาทต่อปี
อือฮึ
อื
นะคะ
นี่รวมทุกอย่างแล้ว
ม
ค่ะรวมทุกอย่างแล้วใช่
อ๋อก็ไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ใช่
อืมอือฮึ
อย่างหลักสูตร อ่าบริหารก็ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าประมาณเก้าหมื่นบาทเอง
ใช่เก้าหมื่นบาทถึงแสนห้าแล้วแต่มหาลัยด้วยใช่
ค่าเล่าเรียนอือหือ
ค่ะโอเคงั้นพอได้ข้อมูลในเรื่องคนอยากจะไปเรียนเรื่องของค่าใช้จ่ายละคราวนี้เวลาพูดถึงประเทศจีน
ใช่
หลายคนก็จะนึกถึงเรื่องของสภาพความเป็นอยู่
ใช่แล้ว
อาหารการกินเรื่องของคนเรื่องของการเดินทาง
อือหือ
เอาเป็นให้ข้อมูลคุณเจให้ข้อมูลคร่าวๆนิดนึงว่าที่ของประเทศจีนเนี่ยสิ่งที่เราควรจะรู้คืออะไรเขาอยู่กันยังไงค่ะ
ค่ะ อย่างแรกที่น้องๆคนไทยจะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษคือเรื่องของหอพัก
อือ
ค่ะ
ก่อนอย่างแรกว่า
หือ
อืม
อยู่ยังไง
จะต้องไปอยู่แบบไหนอยู่
ใช
อ่าฮะ
ยังไงห้องเป็นยัง่ไง
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วมหาลัยนะคะจะมีหอพักสำหรับนักเรียนอินเตอร์ก็คือเราจะไม่ได้อยู่รวมกับนักเรียนประเทศของคนจีน
ค่ะ
อ
ค่ะ
คือเราจะมีหอพักต่างหากของนักเรียนต่างชาติ
ืม ต่างชาติ
ซึ่งจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นห้องนอนเนี่ยห้องละสองคนมีห้องน้ำในตัว
ค่ะ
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 นะคะแล้วก็อาจจะเป็นห้องครัวรวม
อือหือ
อืม
ที่ใช้กันในฟลอร์หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยจริงๆอาหารเขาก็ไม่ได้ต่างจากบ้านเราสักเท่าไหร่อาจจะออกมันใช่ใช่
เราชินอยู่แล้วเนาะจริงๆถ้าอยู่บ้านเราเราก็
ใช่
ก็จะค่อนข้างเอเชีย
ชินอาหารจีน
อือ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
หือ
หรืออาจจะออกมันแล้วก็จืดไปหน่อยเราก็สามารถนำอะไรไปปรับปรุงเพิ่มเติมของเราได้หรือเราจะทำอาหารกินที่หอพักก็ได้นะ
อ่า อืม
น้องๆ
อือฮึ
คะถ้าใคร
ส่วนมากเขาทำกินกันเองไหมคะ
ก็ทำกันนะคะเพื่อ save cost ด้วยหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดถึงอาหารไทย
อ่าฮะ ใช่
ด้วยนะคะ
ก็เลยทำกินเองเลยอือ
อืม
ใช่ใช่แล้วก็ส่วน
หือ
อืม
เรื่องของสังคมหรือวัฒนธรรมเนี่ยมันก็มีความแตกต่างอยู่แล้วอะนะคะก็คือน้องๆอาจจะไปถึงเนี่ยบางคนก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวบ้างเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อาจจะได้ยินอะไรโหวกเวก
ใช่ใช่อาจจะเสียงดังไม่เหมือนกับคนไทยหรือว่า
โวยวายเสียงดัง แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมคะคือเขาเสียง
ใช่เขาไม่ได้
ก็พูดเสียง
ดังโดยปกติ
ใช่เขาเสียงดังเป็น
ดังแค่นั้น
อยู่แล้ว
ปกติใช่ใช่ค่ะบางทีนึก
ใช่
อ๋อ
ว่าเขาตะโกนด่ากันหรือเปล่าอะไรจริงๆไม่ใช่
เออ
ก็คุยกัน
ค่ะ
อ
เฉยๆ
เขาคุยกันเฉยๆ
อื
ืม
ใช่ค่ะอืม
ม แล้วเรื่องการเดินทาง
ใช่
การเดินทางเนี่ยถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นปักกิ่งจะค่อนข้างสะดวกก็คือจะมีรถไฟฟ้า
ค่ะ
อืม
ใต้ดินมีรถเมล์อะไรเนี่ยทั่วถึงกันทั้งเมืองอะนะคะแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดนิดนึงเราก็อาจจะต้องใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเมล์ซะส่วนใหญ่น้องๆใช้รถเมล์
ค่ะ อืม รถเมล์อ่าฮะ
แท็กซี่ใช่ไหมคะ
ใช่แท็กซี่
อือฮึค่ะ
ใช่
อ่าพูดถึงการเดินทางอาหารการกินความเป็นอยู่มาละเดี๋ยวถ้าเกิดน้องเขาอยากจะไปเรียนเนี่ย สภาพภูมิประเทศหรือว่าสภาพภูมิอากาศมันเป็นปัจจัยที่เขาจะต้องรู้ก่อนไหมคะว่าเขาจะไปเมืองไหนอะไรยังไง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะจริงๆก็ค่อนข้างสำคัญตรงนี้น้องๆส่วนใหญ่ก็จะเลือกอย่างเรื่องของประเทศของประเทศจีนเนี่ยเขาจะใหญ่มากเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ใช่
อย่างเมืองกวางโจวเนี่ย
อือฮึ
คนไทยก็ค่อนข้างนิยมไปเรียน
เพราะมันใกล้
อ่ะฮะ
เนื่องจากมันใกล้
บ้านเราด้วยใช่ไหม
บินแค่สอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ถึงสองชั่วโมงเองเนาะ
ใช่ใช่บินแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงก็ถึงและ
ใช่
ใช่
อากาศก็ค่อนข้างจะคล้ายกับที่บ้านเราไม่หนาว
อ๋อปรับตัวง่ายด้วย
อ่า
ใช่ปรับตัวง่าย
อืม
แต่ถ้าบางคนโอเคบางคนบอกว่าภาษาจีนเนี่ยค่อนข้างจะนิยมไปเรียนทางเหนือซะเยอะ
อันนี้จริงไหมเพราะว่ามันแตกต่างกันไหมทางเหนือกับทางใต้
จริงค่ะ
ลักษณะการใช้ภาษา
อืมสำเนียงเขาค่ะก็จริงเพราะว่าคนปักกิ่งทางเหนือเนี่ยก็คือจะพูดสำเนียงที่เขาเรียกว่าแมนดารินที่ค่อนข้างชัดมากเพราะถ้าเป็นทางใต้เนี่ยอย่างกวางโจวหรือเซินเจิ้นเขาจะใช้ภาษาพื้นท้องถิ่นเนี่ยเป็นกวางตุ้งซะเยอะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ดังนั้นแต่เขาพูดภาษาจีนกลางได้นะคะแต่สำเนียงมันก็จะปนปนกันไป
ค่ะ เหมือนประเทศไทยใช่ไหมที่แบบภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างนี้ที่มีสำเนียงที่ต่างกันหน่อย
ใช่ อ่าใช่อย่างนั้นค่ะใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องส่วนในเรื่องของอากาศเนี่ยถ้าเป็นทางเหนือก็แน่นอนว่ามันจะหนาว
อืม ค่ะ
ค่อนข้างหนาวมากยิ่งถ้าขึ้นไปทางเหนือกว่าปักกิ่งอีกจะมีเมืองเส้นหยางต้า
ใช่
อ
เหลียนที่ค่อนข้างเป็นที่นิยืม
อืม
ม
ตอนนี้ก็จะหนาวมากถึงกับลบยี่สิบกันเลยก็
อ่าค่ะ อ่า
โอ
มีในหน้าห้นาว
คือคำว่าหนาวมากนี่คือหน้าหนาวถูก
แข็งกันเลยทีเดียว
ใช่
ไหม
ใช่
หน้าหนาวค่ะ
ในช่วงหน้าหนาวเดือนที่หนาวหนาวที่สุดอย่างนี้ถูกไหมคะคราวนี้
ใช่ ใช่ก็จะช่วงธันวา
ถ้าโดยรวมก็จะไม่ได้ช่วงหน้าร้อนหรือช่วงที่ไม่ใช่หน้าหนาว
ค่ะ
ก็ไม่ได้
อืมไม่ได้อยู่ไม่ได้เลยอะค่ะคือก็เย็นเย็นอากาศเย็นสบายสบายอะค่ะ
อ่า อ่าอือฮึ
แล้วสำหรับแบบน้องๆที่เอ่อ ชอบความเป็นในเมืองมีไหมที่แบบอยากอยู่เมืองหลวงหรือว่าบางคนแบบโอ๊ยฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแบบว่าห่างไกลห่างไกล
ใช่ใช่ มีค่ะบางคนก็อาจจะชอบคนความพลุกพล่านหน่อยชอบแสงสีอะไรอาจจะเลือกไปอยู่เซี่ยงไฮ้
อื ม อืมอันนั้นคือแบบ
อ่าเมืองมีตึกราบ้านช่องเยอะแยะ
อืม
อ่าฮะ
ค่ะถ้าเกิดว่าน้องๆบางคนชอบความเงียบๆตอนนี้ก็มีอย่างชิงเต่าที่นิยมเป็นเมืองติด
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทะเลมหาลัยติดทะเลบรรยากาศดี
บรรยากาศดีด้วยใช่ไหม
อย่างนั้นเรียกเมืองเล็กใช่ไหมคะอย่างชิงเต่าแต่มันก็ไม่เล็กถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเล็ก ไม่เล็กมากขนาดนั้น
คือมันก็มีมีทุก
มันก็ไม่เล็กอ่ะ
มีอะไรใช่
อย่างในเมือง
ใช่
ค่ะใช่แล้วอีกอย่างเนี่ยมหาลัยส่วนใหญ่จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารทุกอย่างอยู่ใน
นั้นไม่ว่า อืม
อ่าอยู่ใน
แคมปัส
ห้างสรรพสินค้
เมืองอ่าใช่
ใช่
าเยอะแยะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอือฮึโอเคงั้นภาพโดยรวมของเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่สภาพภูมิอากาศทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราพูดว่าเด็กไทยไปเรียนต่อที่ประเทศจีนเยอะเนี่ยค่ะ เยอะแค่ไหนอะ ประมาณประมาณที่ว่าให้พอเห็นภาพ
ค่ะ
ไปเรียนกันกี่คนต่อปีคะ
ค่ะก็คือตัวเลขคร่าวๆอย่างนับตั้งแต่ปี สองพันแปด มาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตอนปี สองพันแปด เนี่ยมีคนไทยไปเรียนที่ประเทศจีนเนี่ยรวมทุกหลักสูตรอยู่ที่ราวๆหกพัน คน
อ่าสองพันแปด
จนมาถึงใช่จนมาถึง
คน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอยู่ที่ราวๆสองหมื่นคนได้แล้ว
หมายถึงเรียนทุกหลักสูตรรวมกันต่อปีหรือเปล่าคะ
ใช่ทุกหลักสูตรรวมกันใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
เพราะดูอย่างตัวอย่างง่ายๆเหมือนเวลาซัมเมอร์ คนผู้ปกครองนิยมจะส่ง
อืม
ใช
น้องๆไปเรียนภาษาจีนระยะสั้นกันเยอะมากนะแล้วแบบซัมเมอร์ทีก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆ
่ ใช่ ใช่
ใช่
เลย
ค่ะ
เพราะหลายโรงเรียนเขามีเรียนภาษาจีนที่นี่อยู่ไงคะ
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
เรียนอยู่บ้านอยู่แล้วใช่แล้วก็เขาก็ไปเรียนเสริมตอนช่วงซัมเมอร์ของบ้านเรา
ในโรงเรียนมัธยมเนาะ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยน้องๆเขาก็มองภาษาจีนเป็น
อีกภาษา
ใช่
ภาษาที่สามอีก
หนึ่งใช่
ที่จะหาใส่ตัวเนาะเป็นความ
อืม
ใช่ค่ะ
รู้เพิ่มเติมอือฮึ
ค่ะ
อ่างั้นเราพูดถึงข้อมูลต่างๆแล้วเรามาพูดถึงหลักสูตรที่น่าสนใจกันดีกว่า
ค่ะ
ว่าเขาไปนิยมไปเรียนหลักสูตรอะไรกันบ้าง
ค่ะ
สองหมื่นกว่าคนเนี่ยโอ้เขาไปเรียนอะไรกันอ่ะ
<laughs> เรียนอะไรกันบ้าง
ก็คือแน่นอนเลยว่าหลักสูตรที่นิยมที่สุดเนี่ยจะเป็นภาษาจีน
ค่ะ
อืม
ทั้งระยะสั้นระยะยาวตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงหนึ่งปี
ค่ะ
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 ค่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นหลักสูตรปริญญา
ค่ะ
ตั้งแต่วิศวะบริหารบริหารก็จะได้เป็นที่นิยมมากมีทั้งปริญญาตรีปริญญาโท
อือหือ
แล้วก็ตอนนี้ที่นิยมกันมากๆตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเนี่ยคือหลักสูตรแพทย์ในหลักสูตรแพทย์อินเตอร์นะคะ
ค่ะ อ๋
ก็
อือฮึ
อ
สอนอยู่ใช่ค่ะ
คือเรียนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ
ใช่หลักสูตรภาษาอังกฤษค่ะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือว่าทันตแพทย์หลักสูตรภาษาอังกฤษแล้วก็มีเป็นแพทย์แผนจีน
ค่ะ อืมแผนจีนก็คือฝังเข็ม
ก็มีเหมือนกัน ใช่
คือจะต่างกับ
แพทย์แผนปัจจุบันใช่ค่ะ
แพทย์แผนปัจจุบันใช่ไหมคะคือแยกกัน
ใช่ค่ะ
อืมแล้วภาษาจีนฝังเข็มนี่เขาเรียนเป็นภาษาจีนถูกไหม
คือ
ค่ะใช่ค่ะเรียนเป็นภาษาจีนถูกต้องค่ะคือน้องๆจะต้องเรียนภาษาจีนก่อนในปีแรก
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ
ถึงจะเข้าไปเรียนวิชาของอาชีพ
อืม
แพทย์
วิชาชีพแพทย์เนี่ยปีที่สองเนื่องจากว่าศัพท์ทางเทคนิคทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นภาษาจีนใช่
เป็นภาษาจีน
นี่พูดถึงแพทย์แผนจีน
แพทย์แผน
แพทย์แผน
อย่างเดียวถูกไหม
จีน
จีน
คะอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่ไม่มีพื้นภาษาจีนเลยทำยังไงก็ต้องไปเรียนหนึ่งปี
ต้องไปเรียนหนึ่งปีก่อนใช่ค่ะ
อ่าแต่ไม่เกี่ยวกับแพทย์อินเตอร์หรือทันตะอินเตอร์ถูกไหมคะอือฮึแล้วก็ไม่เกี่ยวกับหลักสูตรภาษา
ค่ะไม่เกี่ยวค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลักสูตรภาษาจีนก็เริ่มจากศูนย์ได้อ่าฮะ
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็พูดคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็หลักสูตรค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ปิดเทอมซัมเมอร์นี้ ไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษ เปิดโลกทัศน์ด้วยการไปเรียนรู้วัฒนธรรม ในเมืองทอร์คีเมืองตากอากาศที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศอังกฤษ ท่องเที่ยวสถานที่ที่น่าสนใจมากมาย รวมทั้งกิจกรรมหลากหลายในทุกๆวัน พิเศษสุด น้องๆยังจะได้ท่องเที่ยวในมหานครลอนดอนถึง สาม วัน สอง คืน ประสบการณ์ดีๆ แบบเนี้ยพลาดไม่ได้แล้วนะครับ รีบจองช่วงนี้มีส่วนลดอีกนะครับ สนใจติดต่อ ProInterEd ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์